ผสานตัวเลข ระหว่างเลข 3 และเลข 9 เช่น 393 หรือ 339 399 993 หรือ 939 และการผสานตัวเลขต่างๆ ระหว่างเลข 3 และเลข 9 นี่เป็นข้อความที่ชัดเจนมาก เพื่อให้คุณปล่อยวางสถานการณ์ต่างๆในชีวิตที่ไม่มีความเป็นเอกภาพ เหตุการณ์ที่มีความแตกแยก ขัดแย้ง หรือที่ไม่สนับสนุนไปสู่เป้าหมายของคุณ อย่าพยายามที่จะเก็บสถานการณ์นี้ไว้เพื่อหลอกตัวเอง เพราะความกลัว จงรู้ว่าในทุกๆชั่วขณะของพวกคุณ คุณได้รับการดูแลอยู่เสมอ มันสำคัญอย่างยิ่งที่คุณจะต้องมีทัศนคติในแง่บวก เกี่ยวกับตัวคุณเองและอนาคตของคุณ ทัศนคตินี้จะสร้างประสบการณ์ให้เกิดกับคุณได้จริงๆ ดังนั้นจงขอให้เหล่าครุผู้รู้แจ้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเทพพรหมที่คุณเคารพนับถือ ช่วยให้คุณได้เลือกความคิดด้วยจุดยืนของความรักที่สูงส่ง